โอเคครับวันนี้ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับวันนี้ก็มาพบกับพี่โอนาโมเช่นเคยนะครับวันนี้พี่โอนาโมก็นำเสนอปืน XM8 นะครับ skin นี้นะครับอัตราการยิง2นะครับโคตรดีโคตรตึงในยุคแรกๆก็คือแบบ skin เนี้ยนักแข่งเขาเรียกใช้กันนะครับก็คือแบบดีอ่ะคือมันยิงนิ่งมากนะครับปืน XM8 เป็นปืนที่ยิงแล้วนิ่งมากนะครับท่านผู้ชมก็คือแบบบวกลั่น2เนี่ยก็คือแบบลากหัวสบายๆเลยท่านผู้ชมแรงด้วยนะครับบวกกับ skill วูบล่านะครับแล้วบวกกับลูน่าที่ยิงเร็วถึกทางด้านของโล่แล้วก็แดบนะครับก็คือพุ่งชาร์จหรือพุ่งยิงระยะไกลนี่ก็แรงนะครับเพราะว่าบวกวูบล่านี่จะยิงหัวแรงนะครับท่านผู้ชมคือจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะไปรับชมกันในเกมเลยนะครับท่านผู้ชมพี่โอนาโมจะเล่นปืน XM8 ตั้งแต่ต้นเกมจนจบเกมนะครับท่านผู้ชมจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับในเกมไปกันเลยเฮ้ยเท้าขึ้นว่ะ
ใช่ใช่โอ้โหลงมาอย่างนี้ก็สวยด้วยโทก้อนสองกระบอกพี่ ลงมาได้โทก้อนสองกระบอก
ได้ไงสวยไหมล่ะ
เนี่ยได้โทก้อนสามกระบอกโอ้โหในนี้มันไม่มีอะไรเลยยกเว้นโทก้อน
ดาวดาวดาวนะพี่ดาว พี่จะโดนว่ะ ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยนะพี่ ดาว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  แรงแกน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 
โกดังเข้าพี่โกดังเข้าโกดังเข้าพี่
ตรงนั้นไหน
โกดังไหนวะ
เนี่ยผมไม่มีปืนไกล
อยู่กับเพื่อนน่ะอยู่กับเพื่อนน่ะ
กำลังไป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 หมดบ้าหมดบ้า
ผมไม่มีปืนไกลเนี่ยแล้วมันก็แบบไอ้วอลก็
โอ้โหชิบหายละเบงมีเหรียญป่ะน้องเองมีเหรียญป่ะเองมีเหรียญป่ะ
เนี่ยตรงนี้ตัวเดียวเนี่ยพี่ตรงนี้ตัวเดียวเอามันได้นะเจ็บอยู่
มีอยู่ 500
ตรงไหนวะ
123ไม่ดาว
เจ็บอยู่
ดาวหมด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 อุ้ยหลังยิงมา ช่วยหน่อยช่วยหน่อยตีใหม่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 มาตีใหม่มาเยอะเลย
ออกได้ออกเลยออกได้ออกเลยออกได้ออกเลยจังหวะนี้ออกได้ออกเลย
ใจเย็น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 สติสติอุ้ยนั่นเดียวเดียวตัวเอาเพื่อนดีกว่าไอ้ยี่บ่ายเอ้ย
อย่า ออกได้ออกเลย
ไอ้เราก็ตกใจหมดเลย
หลอดอะไรอ่ะ อามีปืนเนี่ย
ไปหาที่ชุบก่อนมี600เหยียบเหรียญหน่อย
มีอยู่500นักปืนมาร์คให้อ่ะ หลอดแล้วนะ
มันหลอยมันไม่ได้เป็นหลอยเนี่ยมันหลอยคนอ่ะ
เอาเลยเอาเลย
ยืนวงเลยไม่ยืนวงปะ เราก็จะเคลียร์กันหมดแล้วปะ
โอ้ไม่ดาวอ่ะ
ยืนเลย ยืนเลยก็ได้พี่ยืนก็ได้พี่โอเล่นเลยเขายืนบงแล้ว
โอเคโอเคโอเค รู้เรื่องรู้เรื่อง
เดี๋ยวผมลงมาเดี๋ยวผมมาเก็บโทก้อนแล้วมายืนวงไอ้ยืน
อะไรเกิดอะไร
ไม่มีคนเลย
บนบ้านมีตัวนี่มาสวยนี่โดนผมแน่
ไหวไหมพี่ไหว
ไม่มีปืนไกลเลยอ่ะ
เบอร์สี่อย่ามาแย่งอย่ามา
มีแต่ปืนใกล้อ่ะ
ดาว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 
โทก้อนอีกกระบอกหนึ่งอยู่
โทก้อนมันเบาอยู่ตรงนั้นแหละทำไมมันเบาจังวะ
รถ
ยิงอย่างเบาเลย
อยู่ที่คนเล่นหรือเปล่า
นั่นไง
ไม่ได้อยู่กับปืนหรอกมั้ง
จริงๆเบอร์สี่อย่ามาเอาโทก้อนผมตรงนี้
เดี๋ยวมันบอกว่าเราอยู่ที่คนอ่ะ หรือมันเอ้ยมีตัว
ตัวพี่มีตัว
แดงไอ้วอแดงไอ้วอแดงไอ้วอแดง ไอ้บอลแดงจะดาวเหลือนัดเดียว
ไม่ได้โหลด map จะเห็นทุกคนเป็นไอ้บัวขาวทุกคนเลยไม่ได้โหลด map เลย
ดาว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 
อ้าวรับทำไมวะ
แม่งโดนใบดาวอะไรวะ
เล่น skill ไปนี่แหละขี้โกงแล้ว
ชิโกงเฉย ป่าพลิกผมว่างัดพลิกดีกว่าป่ะ
ไปอยู่
ทำอะไรเสร็จอุ้ยนายมีตัวสองตัวสองตัวสองตัว มาไหนมาไหนมาไหนสามตัวสามตัวสามตัว
เอาแลนอยู่แลนอยู่แป๊บนึง
สามตัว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 เลยสามตัวเลย
แลนอยู่แป๊บนึงแลนอยู่
โอ้ โหอะไรอ่ะ
อุ้ยชิดกูละ
ติดต้นไม้สวยงามไป
โอ้เรียบเลยฮะ
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
ไหวอยู่แล้วคอม ต้องไหวแหละ
ดาวสองดาวสอง
รัด
เฮ้ยดาว
ได้
ดาวหนึ่ง
เฮ้ย เอาหน่อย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 มันชุบกันมันชุบกันเอามาหน่อย
กำลังไปกำลังไป
ไม่ให้โชว์ไม่แล้ว
ดาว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  ในมาสองตัวในมาสองตัวในมาสองตัว
ไม่ตายหนึ่ง
หมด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 
ไม่ได้ทำอะไรเลยวิ่งมากำลังถึง มาเก็บของ
บนมีตัวชุบตัวตรงตู้ตรงตู้ตรงที่วงชุบวงชุบวงชุบบ้างบนวงชุบบ้างบน
จ้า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 
วงชุบวงชุบวงชุบตรงนี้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 มีตัวมีตัวมีตัวจอดรถดิ
โน่นโน่นบัตรเขียวอยากได้
จะดาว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 จอดไหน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 
ไม่จะมาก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 แต่ยิงไม่โดนสัก
ดาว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  เอ็กแปดมาปะ
มีตัวอีกตัวลง
เท้าขึ้นเท้าขึ้นเท้าขึ้นไอเพชรไอเพชรเท้าขึ้นเพชร
ใช่ใช่ใช่ไอ้ตรงตู้มันอยู่ตรงตู้
มาสองสอง
อยู่ตรงไหนตรงไหน
เอาไปไหน เอาไปไหนแล้วอ่ะ
เห็น
เห็นเห็นเห็น
มาสอง
อ๋อนี่ไง
ดาวดาวดาวหลังดาวหลังดาวหลังดาว
โอ้ยเหี้ยมันไม่โอ้โซเนียโคตรเกลียดเลยโซเนียเนี่ย กูบ้า
มันอยู่ตรงไหนมันอยู่ตรงไหนมันอยู่ตรงไหน
อยู่ตรงหลัง
ตู้
ไอ้บอล วงชุบ
ดาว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 
ดาว
เอาละ อยู่วงต่อเลย
ดาวยัง
ตู้มองก็มีตู้มองก็มีตู้มองก็มี
ตายแล้ว
ยืนวงยืนวงก่อนอย่าออกนะอย่าออกวงนะยืนวงไว้ก่อนยืนวงไว้ก่อน
อยู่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 
มันมีโซเนียโคตรขี้โกงเลยโซเนีย
กำลังอ้อมให้กำลังอ้อมให้กำลังอ้อมให้อยู่กำลังอ้อมให้อยู่
มาพกพร้อมจะไปเหล่านะพก
อ้อมอยู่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 น่าจะโดนน่าจะโดนน่าจะโดน หมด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  โหลเพื่อนโหลเพื่อนโอโนโมไทยแลนด์โอโนโมไทยแลนด์ โดนเพื่อน
ลบไปสิ
น้ำมีตัว
ติดกล้องไปแล้วก็ค่อยๆกินข้าวอย่างเงี้ย
ตรงนี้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 ตรง mark ระเบียงระเบียงมัน ดาวดาวโอ้โห กับเราอะแต่ XM8 มันก็แรงนะตู้
ตู้มี อ๋อเหรอ
มี
เออ
จะดาว
มีมันตรงตู้มันขึ้นไป
มันเข้าไปชุบเพื่อนมันไปชุบเพื่อน
ดาวหนึ่งบนบ้านแต่ดาวหนึ่ง
ดาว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 
นั่นแหละ
หลังเข้าเหรอ หินมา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  เห็นหมดเห็นหมดเห็นหมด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 ที่เดียวกันที่เดียวกันหมดหมดหมดห เลยหมดเลยหมดเลย หมดละหมดละหมดละ
หมดแล้วก็เรา
ซ้ายมาซ้าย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 
ไป
มาแล้ว
stream แล้วก็
เปิดล่าขนาดนั้นต้อง
ในเฟซอยู่ดิ
ขวามั้ง <laughs> หยอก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 
แล้ว ตาย
มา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 ใครจะได้ตัวนี้มามามาวัดเวทวัดเชิงดีกว่าใครจะได้ตัวนี้วะมาดีกว่าวะ
โอ้โห คนเปิดล่าไม่ได้หรอกคนเปิดล่านะ
จะดาวจะดาวจะดาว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  บอกแล้วมันเป็นของโอนาโมอยู่แล้วเปิดใหม่น้องเปิดใหม่เปิดดิเปิดน้องเปิดดิน้องเปิดดิ
เสียใจ
เปิด
เหรียญมี
เปิดดิ
เลยเปิดเลยเบอร์สาม
200อ่ะ เอาเหรียญมาแบ่งดิ
เอาดิเปิดเลยเปิดเลยเหยียบให้ละเปิดเลยเหยียบให้ละ
โอเคโอเคโอเคเปิดเดี๋ยวกำลังไป
หน้าโอนาโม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 มีอีกหน้าโอนาโมมีอีก บ้าน L บ้าน L บ้าน L
มาผมสู้ละ
อุ้ย อุ้ยเยอะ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 ตรงนี้สี่ตัวตรงนี้สี่ตัว
ล่วงล่วง
กำลังไปกำลังไป
เปิดล่าแล้ว
ดาวหนึ่ง
ที่แกนนั่นเนี่ยเกมเนี่ย
หน้าผมเลยหน้าผมเลยช่วยด้วย มาตัวก้อนมา
ดาวสองดาวสอง หมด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  ดาวสาม
ยังเหลือตัวล่าอยู่
ตัวนี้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 เจ็บตัวนี้เจ็บ
ไปเอาตัวล่าดีกว่าเดี๋ยวไม่ได้คิว หิวคิวไว้ก่อนได้ไหมนี่ คิวได้ไหมนี่
หมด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 
เพชรมีอยู่กับเพชรมี
ไอเพชรตรงไอเพชร
อ๋อนี่ไงนี่ไง
เขาแพ้บัตเอลในบัตเอลร่วง
เอา
ตัวเนี้ยตัวเนี้ย
ของก้อน
มันเปิดวงชุด
ใบไปแล้ว ใบโดนหนึ่ง
มาแล้วพี่มาตัวเดียวมันปิดไอ้วอลตัวเองแล้วก็
ใบโดน
บนไหนบนไหนบนไหนตัวหนึ่ง สวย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 
ดาวดาวดาว
ช่วยได้ช่วยได้ช่วยได้ผมจะแห้งตายแล้วนี่
เหลือสามตัวเหลือสามตัวเหลือสามตัว
สี่สี่สี่
มันชุบกันมันแสดงว่าอยู่พีคมันชุบกัน
มันทุบไหม
ไม่ซ้ายหลังเราก็หน้าเราอ่ะหน้าพีคอ่ะมา ซ้ายบีมาอาจจะชุบตู้ซ้ายบีมาไง แล้วก็อาจจะอยู่หน้าพี่โออ่ะสองตัว สี่ตัวเลยแหละสี่ตัวสี่ตัวพีคพีคพีคอยู่พีคอยู่พีคอยู่พีค สี่ตัวเลย เห็นมันโดดลงนะเห็นลงพีค เหมือนจะ4-1อ่ะเอ้ยสี่ตัวเลยสี่เสียวัดทีมไฟไปเลย
ประตูวาร์ปแล้ว
ข้างใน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 อยู่ข้างใน
กีใบยัง ไม่มาเลยอ่ะ ใบโดนคืนเล่นง่าย
ดาวดาวดาวหัวแดงหัวแดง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  สองตัวสามตัวข้างในพี่โอสามตัวเลย ตัวดาวพี่โอดาวเดินหน่อยเทสหน่อยสวยสวยสวยเทสหน่อยเทสหน่อยเพื่อน เพื่อน
เอา
อยู่ไหนวะ
นึกว่าตัวนี้
อยู่ซ้ายมือป่ะอยู่ซ้ายมือป่ะอยู่ซ้ายมือซ้ายมือ
มันอยู่ไหนวะ
สวย
ไม่เห็นมีเลยเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะใครมันสะกิดมาวะ หินหินหิน
ซ้าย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 ป่ะ
ใช่ใช่ใช่ ตรงบ้านเขียวนี่
นี่นี่หน้าโอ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 ตัวหนึ่ง
ยิงล่อลูกกระสุนปืนเลยเมื่อกี้มันสวนเลย
ดาวดาวหัวระเบิดโอ้โห X8 อย่างแรงอ่ะ
ตัวเดียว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  พี่ว่า20 คิวแล้วแบ่งให้เบอร์สี่เถอะคิวสุดท้ายให้เบอร์สี่
โอเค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 
เบอร์สี่ได้เบอร์สี่เอาเลยได้แค่คิวเดียวเอง
เอ้ยก็พูดอย่างนี้ก็พูดเกินไปโอนาโมมันก็ตึงอ่ะนะ 20 kill ของแท้วะ ของแท้วะ
ให้เบอร์สี่เลยให้เบอร์สี่ได้แค่คิวเดียวเอง
อีกตัวหนึ่งน่าจะอยู่นี่ไงว่าละ
ได้เบอร์สี่ไปเลยไปเลย
ใบให้นะเอาไปไปไปใบให้ละ
ยิง ตี
เล่นเลย
ตรง mark ตรง mark ตรง mark ตรง
ใบโดน
mark ตรง mark เอาเลยน้องเอาเลยเบอร์สี่เอาเบอร์สี่เอาเลยน้องเบอร์สี่เอาเลยน้องเบอร์สี่เอาเลยน้อง
ต้นตีนให้เอาเลย
ใบโดนแล้ว เอาเลย
เดี๋ยวเรา
เบอร์สี่เอาเลยเบอร์สี่เอาเลยเบอร์สี่เอาเลย เบอร์สี่เอาเลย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 
ตาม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 
เบอร์สี่เอาเลยเบอร์สี่เอาเลยเบอร์สี่เอาเลย
สายหมดหกย่า
เบอร์สี่เอาเลยอุ้ยขอบคุณพี่ชื่ออะไรนะครับผม mini heart ขอบคุณครับพี่ กดเอาสัก10 booyah แล้วค่าลงแล้วนะข้าวค่อยกินนะข้าวค่อยกินเดี๋ยวค่อยกินข้าว เดี๋ยวเราเอา10 booyah แล้วเขาดู ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับ XM8 เด็กๆน้องๆหนูๆขอกันมาเยอะนะครับพี่โอก็จัดให้เรียบร้อยแล้ว20 kill นะครับโคตรตึงโคตรมันนะครับคือคลิปวิดีโอเนี้ยพี่โอนาโมเล่นกับเด็กๆน้องๆหนูๆใน stream นะครับถ้าใครอยากเล่นกับพี่โอนาโมก็ อย่าลืมมาติดตามเพจพี่โอนาโมด้วยนะครับที่อยู่ด้านล่างเนี่ยครับที่คลิปเนี่ยมันมีปักหมุดไว้อยู่นะครับท่านผู้ชมก็ฝากเด็กๆน้องๆหนูๆเข้ามารับชมกันได้นะครับเข้ามา support เป็นกำลังใจให้ได้นะครับแต่ถ้าใครอยากให้พี่โอนาโมเล่นอะไรอีกก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับถ้าพี่โอนาโมไหนทำได้เดี๋ยวพี่โอนาโมก็จะทำให้นะครับ